สองยายหลานนั่งขายไข่ไก่ที่บ้านเลี้ยง มีหญิงสาวคนหนึ่งจับไข่แล้วโยนลงไม่ซื้อบอกไข่ไม่สวยแล้วเดินจากไป มีสองผัวเมียกำลังจะเดินมาซื้ออุดหนุนไข่ แต่มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินมาซื้อก่อน ชายหนุ่มขอซื้อไข่ทั้งหมดราวๆ50กว่าลูก สองยายหลานดีใจวันนี้ได้กลับบ้านเร็ว ชายหนุ่มเอาให้ใบพัน ยายจับเงินจึงหยิบเงินจากถุงมานับทอนให้ชายหนุ่ม ยายบอกว่าเงินยายไม่มีทอน ชายหนุ่มบอกเอามาเลยแล้วเดินจากไป สองยายหลานเดินผ่านร้านขายบะหมี่ หลานชายบอกผมหิวยายจึงพาหลานชายเข้ากิน กินเสร็จยายจ่ายเงินใบพันที่ชายหนุ่มซื้อไข่เอาให้ เจ้าของร้านบอกเป็นเงินปลอม ยายเวลานี้ไม่มีเงินติดตัวเลย เพราะเอาให้ชายหนุ่มหมดแล้ว พอดีสองผัวเมียเดินผ่านมาจะมากินบะหมี่ จึงเดินเข้ามาขอเอาเงินใบพันจากมือยายมาดูเป็นเงินปลอม สองผัวเมียจึงเก็บไว้เปลี่ยนใบใหม่ให้ยาย แล้วถามบ้านยายอยู่ไหนจะไปส่งยายกับหลานจึงขึ้นรถ สองผัวเมียส่งยายถึงบ้าน ยายหลานขอบคุณสองผัวเมียใจดี รวยแล้วยังมีน้ำใจช่วยเหลือคนจน